เอาละครับมาอยู่กับมือถือราคาเบาๆ 5-6,000 บาทกันบ้างนะครับ คลิปนี้อยู่กับ POCO M5s มือถือเครื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าตกใจมากๆพอเห็นราคานะครับ ราคาเปิดตัวของเขาเกือบ 8,000 บาท แต่ว่าถ้าเกิดคุณซื้อตอนนี้นะ ภายในสิ้นเดือนมิถุนายนเหลือแค่ 5,499 บาทเท่านั้นเองนะครับจำหน่ายผ่าน 2 ช่องทางออนไลน์ครับ Shopee กับ Lazada ต้องยอมรับก่อนนะครับว่าที่ผ่านมาถ้าเกิดติดตามกันมาเนี่ยโอ้จับ POCO มาด้วยกันหลายรุ่นนะครับตัวท็อปๆของเขาทำได้น่าประทับใจอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นตัวที่ต่ำกว่า 10,000 ลงมาก็แอบให้เราเนี่ย fail อยู่หลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะครับมันขาดขาดเกินเกินแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ย POCO M5s มีความน่าสนใจ เพราะว่าโอ๊ตไปอิงราคาเป็นหลักครับกับราคาของเขาที่ไม่ถึง 6,000 บาทเนี่ยให้สเปคมาองค์รวมค่อนข้างดูดีเลยนะครับจอ AMOLED RAM 8 GB นะครับ Storage ความจุ 256 GB ชิปของเขา Helio G95 แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมรองรับชาร์จ 33 วัตต์ ดีไซน์หน้าจอเองก็ดูดีนะครับ เป็นหน้าจอเจาะรูกล้องหน้าตรงกลางมา ตัวกล้องหลังของเขาเองเนี่ยก็ให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ 4 เลนส์ Quad Camera เลนส์หลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล แถมยังมีเลนส์ Ultra Wide มาให้ด้วย เพราะว่าราคานี้ต้องยอมรับนะว่าหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยเขาตัดทิ้งไปแล้ว แต่ว่า POCO เนี่ยยังมี Ultra Wide มาให้ก็โอ้ถือว่าเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าการเชื่อมต่อเองนะครับเขาเนี่ยไม่รองรับ 5G Wi-Fi ก็เป็นมาตรฐาน AC นะครับ ส่วน Bluetooth 5.0 ถามว่ากระทบกับการใช้งานไหม ถ้าเกิดคุณผู้ชมเป็นคนที่มีการตอบข้อความระหว่างวันแชทไปแชทมานะครับ ดู YouTube ดูซีรีส์หรือว่าเล่นเกมเบาๆ โอ้ยไม่มีผลกระทบหรอก การเชื่อมต่อระดับนี้เนี่ยถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับ และสำหรับในกล่องของเขาเองนะครับ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรที่แปลกประหลาดพิสดารนะครับ ตามมาตรฐาน POCO เขาก็จะให้soft case มาเข็มแกะซิม คู่มือการใช้งานนะครับอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับที่รองรับการชาร์จของเขาตัวนี้ 33 วัตต์ ตัวสายชาร์จนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น Type A ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น Type C ตัวเครื่องนะครับดีไซน์ดูจากฝาหลังสีที่เห็นนะครับเป็นสีเทาก็ชื่อสีตรงตัวเลยว่าสี Grey ถ้าเกิดพลิกซ้ายพลิกขวาจะเห็นได้ว่ามีเหลือบแสงเหลือบสีด้วยนะครับเล่นแสงเล่นสีสวยงามนะครับแล้วก็ตัวฝาหลังวัสดุเป็นแบบเงาเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดจับเนี่ยติดรอยนิ้วมือชัดเจนนะวัสดุที่เขาใช้เป็นพลาสติกนะครับและถ้าดูจากด้านข้างจะเห็นได้ว่าฝาหลังเป็นแบบ curve นะครับมีความโค้งเล็กน้อย ตัวเลนส์กล้องเองนะครับไม่ได้นูนอะไรมากมายดังนั้น ถ้าเกิดเอาไปใช้งานทั่วๆไปใส่เคสเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องกล้องที่จะเป็นรอยมากนะ ตัวปุ่มนะครับด้านขวาก็มีปุ่ม power ตรงนี้ทำ fingerprint scan ได้ แล้วก็ปุ่มปรับเสียงครับ ด้านบนมีลำโพง IR blaster แล้วก็ไมค์ตัดเสียงรบกวน ส่วนด้านล่างนั้นก็จะมีลำโพงอีกตัวหนึ่งนะครับ พอร์ตชาร์จ Type C แล้วก็ไมค์อีกตัวหนึ่งรวมไปถึง Audio Jack 3.5 อย่างที่เห็นไปนะครับ มี Audio Jack มาให้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีระบบเสียง Hi-Res มาให้ด้วย ถ้าเกิดใครเป็นสายชอบฟังเพลงคุณภาพสูงเสียงดีๆเนี่ยตัวนี้รองรับแต่ว่าหูฟังเนี่ยก็ต้อง support กันด้วย ส่วนไฟล์ในการเปิดก็จะเป็นพวก lossless อะไรทำนองนี้นะครับ จะได้ support ซึ่งกันและกัน เอาล่ะไหนๆเขาให้ลำโพงสเตอริโอมาแล้วบนล่างนะครับเราจะลองเปิดเพลงฟังดูแล้วกันนะครับเขาว่าเสียงดี ตรงนี้โอ๊ตถือว่าได้เลยนะ เดี๋ยวฟังตรงร้องเพลง
Tu sais que je te regarde depuis un moment.
ถือว่าถ้าเป็นเพลงแนวอะคูสติกนะ ถือว่าเป็นโปร่งๆแล้วก็เสียงแหลมชัดเจนนะครับ แล้วก็เสียงร้องถือว่า โปร่งกำลังดี ส่วนเบสเนี่ย ด้วยความที่เพลงนี้เป็นอะคูสติกนะแล้วก็คงจะปุ๊บอะไรไม่ได้เดี๋ยวขอลองเปลี่ยนเพลงดูแล้วกัน แต่ว่าเสียงถ้าเป็นอะคูสติกผ่านเลยโอชอบถือว่าใช้ได้ มิติเสียงดีคุณผู้ชมโอ๊ตบอกงี้เลยแล้วกัน ถือว่าใช้ได้ดี หน้าจอตรงนี้นะครับ 6.43 นิ้ว เป็นหน้าจอ AMOLED Dot Display นะครับ สีสันถือว่ามีความสดใสทีเดียวนะครับ ดีไซน์หน้าจอตรงกลางตรงนี้เป็นเจาะรูกล้องหน้ามานะครับ Punch Hole Display แล้วก็ขอบหน้าจอเนี่ยมีความโค้งเล็กๆด้วย ความสว่างเองนะครับ ก็ทำได้พีคสูงมากเลยนะ 1,100 nit นะครับ นี่สว่างจ้า ใช้กลางแจ้งก็ถือว่าสว่างสู้แดดได้ ในเรื่องของการดูคอนเทนต์เองเนี่ย อย่างการเข้าเว็บไซต์ก่อนดูภาพต่างๆ ที่มีสีสันสดใส ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ แสดงรายละเอียดได้ดี สีสันเนี่ยก็มีความสดทีเดียว อย่างอาหารที่เราดูตรงนี้เนี่ย โอ้ก็ดูน่ากินนะครับ ในด้านในการดูคอนเทนต์ดูหนังดูซีรีส์นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างตรงนี้เนี่ยโอ้ดูอวตารอยู่เนี่ย ก็ทำออกมาได้ดีนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าอวตารก็จะเป็นกราฟิกที่รายละเอียดของภาพที่เยอะนะครับ การใช้งานทั่วๆไปนะครับ อย่างสเปคที่เขาให้มาเนี่ยมากับ Helio G95 จริงๆ ชิปตัวนี้ถ้าเกิดทำความเข้าใจกันเขาไม่ได้ชิประดับกลางเทียบได้กับ Snapdragon 695 หรอกนะครับ แต่ว่าเป็นชิปที่ลดหลั่นลงมานิดนึงในเรื่องของ speed ในเรื่องของ performance แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับมาทำให้มือถือเครื่องนี้สามารถใช้งานได้ดีเพราะอะไรนะครับ เพราะ RAM 8 GB ครับ แล้วก็ตัว ROM ของเขา 256 GB เนี่ยที่สามารถทำความเร็วในการอ่านได้ประมาณ 530 การเขียนอยู่ที่ 400 เมกะไบต์ต่อวินาที อย่างตัวซอฟต์แวร์ที่เขาให้มาเองนะครับ ก็เป็น MIUI 13 นะครับ ที่มากับ Android 12 ด้วย การตอบสนองหน้าจอเองรวมไปถึงตัวซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ฮาร์ดแวร์ที่โอ๊ตบอกไปเนี่ยใช้งานได้ลื่นไหลอย่างโอ๊ตสวิตแอปไปมาก็ตอบสนองดีนะครับ รวดเร็ว แล้วก็ทำได้แบบไม่ได้ สะดุดไม่ได้ตะกุกตะกักหรือว่าไม่ได้มีจังหวะที่มันค้างหรืออะไรเลยนะครับ ว่าสลับแอปไปมาสามารถทำได้ ส่วนฟีเจอร์การใช้งาน อย่างเช่นการแบ่งหน้าจอหรือว่าการทำหน้าจอ floating ก็รองรับด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็สามารถทำได้ง่าย ๆด้วยนะครับในเรื่องการพิมพ์นะครับ feeling ของเขาก็ถือว่าทำได้ดีนะครับด้วยความที่หน้าจอมีขนาดใหญ่ด้วยเราสามารถถือ 2 มือเพื่อพิมพ์ก็ได้ หรือว่าจะใช้มือเดียวก็ไม่ได้ใหญ่จนเทอะทะขนาดนั้นนะครับส่วน feeling การพิมพ์นะครับโอ๊ตก็ลองพิมพ์ดูเลยแล้วกันนะ วันนี้อากาศดีจังเนี่ย ขณะพิมพ์นะครับ ก็มี haptic ด้วย ก็จะมีมอเตอร์สั่นเวลาพิมพ์ก็จะกึกกึกกึกหน่อยนะครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันเนี่ยโอ๊ตก็ benchmark ด้วย AnTuTu ตามธรรมเนียมของเรานะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น จริงๆ AnTuTu เนี่ยไม่ได้มีผลคะแนนที่เซอร์ไพรส์อะไรโอ๊ตนะ ผลรวมอยู่ที่ประมาณ 430,000นะครับ แบ่งออกเป็นตัว CPU เนี่ย120,000แล้วก็ GPU ประมาณ 100,000 ซึ่งก็เป็นไปตามที่ชิปของเขาควรจะเป็นนะครับ การเล่นเกมในวันนี้เนี่ยเราก็จะปูในเรื่องของความนิ่ง frame rate ความลื่นไหลรวมไปถึง touching ว่าตอบสนองดีไหม เพราะว่าชิประดับนี้เราจะไปคาดหวังให้ปรับกราฟิกระดับสูงเลย ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ครับ เกมที่ได้ test ในวันนี้เนี่ยมาด้วยกัน 2 เกม ROV กับ Call of Duty อย่างที่บอกไปนะครับ ROV เข้าไปเล่นโอ๊ตปรับเป็น High Frame Rate 60 เฟรมนะครับ จังหวะเล่นจังหวะเลือกตัวก่อน จังหวะเลือกตัวก่อน ตรงนี้เนี่ยมันมีกระตุกเล็กน้อย ตอนแรกแอบหวั่นอยู่เหมือนกัน เพราะภาพมันแอบกระตุกนิดๆตอนเรา draft นะครับ แต่ว่าพอเข้าไปเล่นแล้ว ปรากฏว่า 60 เฟรมสามารถเล่นได้นิ่ง แล้วก็ไม่มีอาการกระตุกจน frame rate แกว่งลงมา หรือจังหวะบวกเนี่ยค้างกด skill ไม่ไป ภาพกระตุกอย่างเงี้ยไม่เจอนะครับ เล่นได้ลื่นไหลดี ส่วนการ control เนี่ยการจับถือก็ถือว่าจับได้เข้ามือ ฝาหลังโค้งเล็กๆ ไม่ได้โค้งมาก แล้วก็ไม่เหลี่ยมจนบาดนิ้วนะครับขณะเดียวกันจอใหญ่สีสันสดใส อันนี้ก็ผ่านนะสำหรับ ROV ไม่ได้มีอะไรต้องน่าเป็นห่วง เกมที่ 2 ครับ Call of Duty กราฟิกของเขาที่เซตมาจะอยู่ระดับ High นะครับ แต่ว่าโอ๊ตก็ปรับทั้งคู่เป็น Very High เลยนะครับ ทั้งตัวกราฟิกแล้วก็ตัวคุณภาพของภาพเข้าไปเนี่ยเล่นได้ การควบคุม การตอบสนองการวิ่ง ความ smooth ของเฟรมต่อเนื่องเนี่ยเวลาเราวิ่งเนี่ยก็ไม่มีอาการภาพขาดภาพกระตุกนะครับ แล้วก็จังหวะบวกจังหวะยิงก็สามารถบวกได้ การ control ปืนเองก็สามารถทำได้โอเคถือว่าอยู่ในระดับดีนะครับ ถือว่าใช้งานได้ ก็การเล่นเกม 2 เกมนี้ไม่ต้องห่วงครับ นอกจากนี้แล้วในการเล่นเกมเนี่ยยังมีโหมด Game Turbo นะครับ Game Turbo ก็จะมีการเซตค่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแคปภาพหน้าจอก็ได้นะครับ บันทึกภาพแบบวิดีโอก็ได้ หรือว่าเราจะไปตั้งค่าการเพิ่มประสิทธิภาพในโหมดนี้ก็สามารถทำได้ครับ และถ้าเกิดใครกังวลเรื่องการแจ้งเตือนนะครับ เราสามารถปิดได้แจ้งเตือนเฉพาะสิ่งที่จำเป็น หรือจะปิดการแจ้งเตือนไปเลยก็ได้ แล้วก็สามารถ add แอปพลิเคชันที่เราอยากจะใช้งานแบบรวดเร็วได้ด้วยสำหรับใครที่แบบเอ้ยเล่นเกมอยู่แล้วกลัวหงุดหงิดนะ อันนี้เขาก็มีเสริมมาให้เช่นเดียวกัน กล้องในรุ่นนี้เนี่ยก็คือ basic มาก ๆ เลยนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเลนส์หลักให้มา Quad Camera นะด้านหลังก็จะมีความละเอียดเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล แล้วก็ Depth Sensor กับ Macro E อย่างละ 2 ล้านพิกเซลนะครับ เมนูกล้อง basic มาก ๆ เลย ก็จะมีเลนส์ Ultra Wide นะครับ 1x นะครับ แล้วก็ 2x ให้เลือก ส่วนการซูมดิจิตอลนั้นเนี่ยก็ซูมได้ถึง 10x นะครับ แล้วก็แล้วแต่เราใช้งานแล้วกัน แต่แนะนำว่าไม่ต้องซูมหรอกนะ เพราะว่ามันจะบุนๆหน่อย โอเค และสำหรับเมนูนะครับก็จะมีการเปิดปิด AI นะครับ HDR ก็สามารถเปิดปิดได้นะ HDRA แล้วก็ HDR แบบธรรมดาหรือจะปิดไปเลยก็ได้ ส่วนการถ่ายภาพบุคคลนั้นเนี่ยนะครับก็จะปรับแค่ เบลอฉากหลังเท่านั้นนะครับ ในเรื่องของความฟุ้งฟิ้งกดที่คาถาวิเศษนะครับ ก็จะมีปรับฟุ้งฟิ้งแต่ว่าจะไม่สามารถปรับโดยละเอียดเช่น จะปรับโครงหน้าหรือจะปรับ จมูกตาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีให้ปรับนะ ก็จะมีแค่ปรับความเนียนของใบหน้าเท่านั้น ส่วนฟิลเตอร์นะครับในโหมดปกติเองนะโหมด Portrait เนี่ยก็สามารถปรับได้นะฟิลเตอร์ที่เขาให้มา ก็จะมีประมาณนี้ครับ ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะ ขาวดำก็มีมาให้นะครับนี่ ก็จะมี 2 โหมดขาวดำแบบคลาสสิกกับขาวดำแบบปกตินะ งานวิดีโอนะครับวิดีโอเนี่ยก็สามารถปรับความละเอียดได้นะครับ สูงสุดที่ 4K 30 เฟรมนะสำหรับความละเอียด 4K 30 เฟรมนั้นเนี่ยดูก่อนนะว่าใช้ได้เลนส์อะไรบ้างนะ โอเคใช้ได้เฉพาะเลนส์หลักเท่านั้นครับ Ultra Wide ถ้าเกิดปรับมาแล้วจะสูงสุดได้แค่ Full HD 30 เฟรมเท่านั้นครับ เมนูอื่นๆก็จะมีโหมด Pro นะครับ โหมด Pro ก็ปรับได้basic นะ White Balance Shutter ISO อะไรแบบนี้ แล้วก็ การถ่ายเอกสารก็มีนะครับ เอกสารมีต้นฉบับแบบปกติเลย หรือจะเป็นขาวดำหรือว่าจะเพิ่มประสิทธิภาพบางทีตัวหนังสือเราเลือนอย่างเงี้ยก็สามารถเพิ่มให้มันชัดขึ้นได้ครับ ภาพถ่ายตอนกลางคืนก็มีให้นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมเนี่ยเมนูไม่มีอะไรมากเลยครับ มีความละเอียดสูง 64 ล้าน วิดีโอสั้นนะครับ แล้วก็ slow motion ภาพเคลื่อนไหวเร็วอะไรทำนองนี้ครับ ส่วนกล้องหน้านะครับ ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล ถ่ายภาพบุคคลเนี่ยสามารถปรับเบลอได้นะครับ แล้วก็ในโหมดของการปรับฟุ้งฟริ้งเนี่ยนะครับ ก็สามารถเข้าไปปรับโดยละเอียดได้ ก็จะมีการปรับคาง ปรับใบหน้า ปรับ shape ได้เพิ่มเติมแล้วสำหรับกล้องหน้านะครับ ส่วนการถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้านั้นเนี่ยความละเอียดสูงสุดจะได้แค่ Full HD 30 เฟรมครับ มาถึง part ของการเดินทางกันบ้างนะครับ ทดสอบ GPS กันเพราะว่าจริงๆ มือถือระดับที่ต่ำกว่าหมื่นลงมาหลาย ๆ รุ่นนะจะมีปัญหาในเรื่องของ GPS เวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนว่าจับ GPS ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่างอันนี้โอ๊ตโหลดแอป GPS Test มานะครับโอ๊ตจะกดให้ดูนะ GPS จับทันทีเลย แล้วคุณผู้ชมเห็นแท่งป้ามันออกแนวไปทางเขียวนะครับ ถ้าสังเกตให้ดีทางมุมซ้ายเนี่ยจะมี in view อยู่ ก็จะมีจำนวนที่เขาเห็นดาวเทียมประมาณ 60 59 60 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ in use ที่ใช้ได้ในการนำทางปัจจุบันนี้เนี่ยณเวลานี้อยู่ที่ประมาณ 37 35 นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดี สภาพอากาศปัจจุบันต้องบอกว่ามีฝนตกสลับกับหยุดนะครับ เมฆก็มีบ้างเหมือนกันหลัวๆนะครับ คุณผู้ชมครับ อย่างที่โอ๊ตขับมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ย การบอกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นทางเบี่ยงข้างหน้า เห็นป่ะคุณผู้ชม
เบี่ยงขวาเล็กน้อยเพื่อวิ่งบนทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนี
เนี่ยเขาพูดเบี่ยงก่อนเลยนะ แล้วก็ตรงไปตาม ไปตรงเป็นไปตามเส้นทางที่เราขับจริงด้วยนะครับ ให้เราเบี่ยงทันเราจะได้แบบไม่หลงทางแล้วก็ไม่เลี้ยวทางผิดอะนะ
เดินทางต่อไปบนทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนีอีก
แล้วดูจาก ภาพตรงนี้นะครับ
1.5 กิโลเมตร
หน้าจอเองเนี่ยก็มีความ smooth หมายความว่าเห็นสังเกตตัวลูกศรดีๆ ไม่มีการที่แบบหยุดแล้วก็ warp ไปอีกจุดหนึ่งแล้วก็ warp ไปอีกจุดหนึ่งเลย คือภาพเนี่ย smooth real time นี่นะครับเรามาเจอร้านที่เราจะมากินแล้วนะครับ อย่างกุ้งเองก็2-3ตัวโล1,290ตัวใหญ่มากเลยดิเทียบกับมือใหญ่ปะใหญ่นะ แล้วก็แซลมอนเดี๋ยวจะเลือกแซลมอนนะอยากกินแซลมอนวันนี้ ก็คือสามารถเลือกตามราคาได้เลยแล้วเขาก็จะแล่ให้นะครับ มาสรุปนะครับสำหรับ POCO M5s เครื่องนี้ผิดคาดโอ๊ตไปเหมือนกันตรงที่ว่าจากที่ลองการใช้งานมาแล้วเขาใช้งานได้ดีนะครับถ้าเกิดราคา 5,499 บาทเนี่ยคุณจะซื้อไปให้ลูกหลานแบบเด็กๆประถมหรือว่าเด็กมัธยมเองก็ดีที่เขาอาจจะไม่ได้เล่นเกมมากเน้นติดต่อสื่อสารดูหนังฟังเพลงจอใหญ่เนี่ยซื้อไปเลยนะครับไม่ต้องคิดมากในการใช้งานทั่วๆไปถ้าเกิดคุณเป็นบุคคลทั่วไปบ้างนะครับเป็นแม่ค้าออนไลน์เป็นคนตอบแชทเป็นคนใช้งานแบบ standby ระหว่างวันเล่นโซเชียลมีเดียบ้างเนี่ยตัวนี้ถือว่าเอาอยู่เพราะว่าหน้าจอเขาสดใสจอใหญ่พิมพ์ถนัดนะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับแบตเตอรี่ของเขาค่อนข้างอึด 5,000 มิลลิแอมป์ถ้าเกิดคุณผู้ชมใช้บ้างวางบ้างระหว่างวันอยู่ได้ตลอดทั้งวันอยู่แล้วนะครับชาร์จ 33 วัตต์ด้วยก็ชาร์จกลับไปได้ค่อนข้างเร็วแหละเอาล่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกสนใจรุ่นนี้นะครับแนะนำว่าให้ซื้อภายในเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นเพราะว่าราคาโปรโมชั่นเนี่ยเขาสิ้นสุด 30 มิถุนายน 2566 เพราะถ้าเกิดเลยเวลาไปแล้วอาจจะต้องซื้อราคาเต็มก็เป็นได้นะครับอันนี้เป็นทั้งหมดทั้งมวลถ้าเกิด คุณผู้ชมจะซื้อหวังว่าจะเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจได้นะครับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกดติดตามกันด้วยนะครับอยาก 50,000 ซับไวๆนะครับยังไงก็ช่วยๆกันหน่อยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ